สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของส่วนรวมกับส่วนย่อย นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์เลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเพราะว่าถ้าเกิดพูดแล้วนักเรียนไม่เห็นภาพนักเรียนจะไม่เข้าใจเอาละค่ะนักเรียนคะสำหรับงานวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วย ความสัมพันธ์ของ แบบส่วนรวมกับส่วนย่อยนะคะหรือส่วนย่อยกับส่วนรวมก็ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่เอาจำนวนน้อยก่อนก็คือจาก0ถึง5ถ้าเราเรียงลำดับแล้ว0จะน้อยที่สุด0แล้วไป1ไป2ไป3ไป4ไป5ให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแสดงนะคะแบบส่วนย่อยและส่วนรวม ถ้านักเรียนจะเห็นว่าวงกลม1วงเนี่ยมันสามารถแตกออกไป ให้นักเรียนจำไว้ว่าวงที่ถูกแตกไปวงแรกนี้คือส่วนรวมแล้วแตกออกไปเป็นส่วนย่อย ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะเริ่มต้นใหม่ วงกลมแรกเป็นจากทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดคือส่วนรวมพอแตกออกไป เป็นแบบส่วนย่อยนะคะอย่างเช่นในรูปภาพนี้ มีเป็ดแต่มีเป็ดอยู่2สีแต่ถ้าเรานับเป็ดรวมกันทั้งหมดเป็ดจะได้3ตัวดังนั้นส่วนรวมคือ3ถ้าเราแยกเป็นส่วนย่อยเราก็อาจจะได้เป็ดสีขาวกับเป็ดสีดำนะคะหรือใครบอกว่าจะเอาเป็ดสีดำมาก่อนได้ไหมก็ได้ค่ะเป็ดสีดำกับเป็ดสีขาว ดังนั้นถ้าพูดถึงส่วนรวมแล้วเป็ดทั้งหมดมี3ส่วนรวมคือ3แยกออกไปคือ1กับ2หรือทั้งหมดเท่ากับ3แยกออกไปเป็น2กับ1ก็ได้ไม่ผิดค่ะ อีกสักข้อนะคะนักเรียนดู ทั้งหมดในรูปนี้มีนกที่กำลังบินอยู่กับนกที่นอนอยู่ในรังนกที่นอนอยู่ในรังเนี่ยมี2ตัวกำลังบินอยู่3ตัวแต่ถ้าเรานับทั้งหมด นี้คือส่วนรวมวงกลมใหญ่วงกลมแรกส่วนรวมทั้งหมดเท่ากับ5แตกออกไปเป็นนกที่กำลังบินกับกำลังนอน กำลังบินคือ3กำลังนอนคือ2นักเรียนก็อาจจะใส่3กับ2นะคะแต่ถ้านักเรียนบางคนบอกว่าเอานกกำลังนอนขึ้นก่อนได้ไหมก็ได้ก็เป็น2กับ3ดังนั้น2กับ3หรือ3กับ2ได้ทั้งคู่ นะคะ อีกข้อหนึ่ง ส่วนรวมแตกออกเป็นส่วนย่อย ส่วนรวมคือวัวทั้งหมด แต่เรากั้นคอกนะคะ ถ้านับทั้งหมดส่วนรวมมี4เราก็ใส่4 4เผอิญว่าส่วนย่อยก็ให้มาแล้ว1จำนวน1คือ2ก็แสดงว่าใน1คอกมี2อีก1คอกก็มี2จึงรวมเป็น4เข้าใจนะคะ เปิดไปอีกหนึ่งหน้าหน้า36นะคะ มีไก่ทั้งหมด5ตัวจัดไก่เข้าสุ่ม2สุ่มจะได้สุ่มละกี่ตัวให้แตกต่างกันแล้วเขียนจำนวนลงไป คุณครูบอกแล้วว่าถ้าวงกลมแรกคือส่วนรวมแตกออกไปเป็นส่วนย่อยส่วนรวมแตกออกไปเป็นส่วนย่อยนะคะ เป็ดทั้งหมดนี้โทษทีค่ะไก่ทั้งหมดเนี่ยมี5ตัว นะคะถ้าเราแยกตามสีก็คือ2กับ3ดังนั้น5ตัวเนี่ย3กับ2หรือ2กับ3เนี่ยก็จะได้เราก็ใส่เลข5ลงไป เป็นไก่สีดำ2ตัวไก่สีขาว3ตัว หรือมาอีกอันหนึ่งแตกต่างกันไก่ทั้งหมด5ตัวเป็นไก่สีขาว3ตัวไก่สีดำ2ตัวคือเราจะเอาไก่สีขาวก่อนหรือไก่สีดำก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปถ้าเราไม่แยกตามสีไก่ทั้งหมด5ตัว เราจับไก่สีดำออกมา1ตัวก็1เหลือไก่ทั้งหมดกี่ตัวนับ1 2 3 4เราก็จะได้4กับ1ทำนองเดียวกันนะคะ ส่วนรวมทั้งหมดคือ5ถ้าเราจับไก่ออกมาก่อน4ตัว4ตัวเราก็ได้4ถ้าเราจับออกมา4ตัวเอ๊ะเหลือไก่กี่ตัวก็1ตัวก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะหรือไก่ทั้งหมดมี5ตัวใส่ส่วนรวมไปก่อน5เราแยกเป็น2ตัว นะคะ2ตัว 2ตัวกับ3ตัวเอ๊ะซ้ำเปล่าคะ3นะคะถ้าซ้ำกัน2กับ3แล้ว3กับ2แล้ว1กับ4แล้ว4กับ1แล้วนะคะดังนั้นถ้าเราแยกอีกคือเราจัดไปใส่สุ่มเดียวกันหมดเลย5ตัวเลย ดังนั้นส่วนรวมคือ5เอาไปใส่ไปปั๊บอีกสุ่มจะมีไก่เหลือไหมคะไม่มีถ้าไม่มีนั่นคือส่วนย่อยคืออะไรคะไม่มีเลยว่างเปล่าก็คือ0ดังนั้น5ก็เท่ากับ5กับ0นะคะ อีกหนึ่งหน้าให้เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของส่วนรวมกับส่วนย่อยอันนี้นักเรียนไม่ต้องนับรูปสัตว์รูปภาพแต่เขาจะกำหนดส่วนรวมมาให้นักเรียนแตกออกเป็นส่วนย่อยอย่างเช่น5นี้ นะคะ5นี้เราแตกได้เป็นอะไรเหมือนกับนักเรียนอยู่บ้านถ้านักเรียนบอกว่าหยิบดินสอมา5แท่งวางไว้แล้วเราแยกออกไป2แท่งก็จะเหลือกี่แท่งก็ได้นะคะต่อไปเอาใหม่ไปข้อถัดไปเมื่อกี้เราใช้ดินสอเราก็ใช้ดินสอนั่นแหละค่ะ เราดินสอทั้งหมด2แท่งเอาแยกซิ ถ้าเราแยกไป1แท่งเหลือกี่แท่งใส่ ดังนั้นตรงนี้ให้นักเรียนใช้เกณฑ์ดินสอวางได้นะคะวางได้แล้วถ้าเกิดบางวงล่ะบางวงที่ไม่ได้ให้ส่วนรวมส่วนย่อยมานี้ทำอย่างไรให้นักเรียนกำหนดส่วนรวมเองแต่ไม่ให้เกินเลข5ไม่ให้เกินเลข5นะคะอาจจะเป็น3เป็น2เป็น1แล้วแต่ห้ามเกินเลข5แล้วก็ส่วนรวมไม่ใช้เลข0แต่ถ้าส่วนย่อยเป็นเลข0ได้เข้าใจนะคะ ห้ามเกินเลข5ถ้าส่วนรวมห้ามใช้เลข0เพราะ0ยังไม่ใช่จำนวนนับให้ใช้จำนวนนับ1ถึง5ได้วันนี้คุณครูฝากการบ้านไว้3หน้าหน้า35 36และ37นะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะคุณครูจะรอดูอยู่นะคะสวัสดีค่ะ